ตอนสมัยท่านหนุ่มๆท่านมีคนรักอยู่เหมือนกัน ท่านเคยขึ้นหาคนรักของท่านในตอนกลางคืน โดยปีนหน้าต่างเข้าไปหา ท่านไม่ได้พูดไว้ว่าขึ้นหาบ่อยหรือไม่ และไม่ได้บอกว่าคนรักของท่านชื่ออะไร คืนวันหนึ่งเดือนหงายพระจันทร์เต็มดวง ท่านนัดกับคนรักของท่านว่าจะไปหา แต่เมื่อท่านไปแล้วปรากฏว่าไม่กล้าเข้าไปหา เพราะแสงจันทร์สว่างมาก กลัวว่าที่พ่อตาจะเห็น ท่านได้คอยจนกระทั่งเดือนตกคือดึกมากแล้ว ท่านได้ปีนขึ้นไปหาคนรักของท่าน ปรากฏว่าคนรักของท่านคอยท่านจนหลับไป ท่านได้เข้าไปดูคนรักของท่านนอนหลับอยู่ ผมเผ้ายุ่งเหยิงนอนอ้าปากน้ำลายไหล ผ้าผ่อนเปิดคล้ายคนตายคล้ายซากศพ หาความงามไม่ได้เลยท่านได้ถอยหลังออกมา แล้วปีนหน้าต่างกลับ และท่านไม่ได้ไปหาคนรักของท่านอีกเลย และไม่มีคนรักอีก ความตอนนี้คล้ายคลึงกับเรื่องของพระยศในพุทธกาลแสดงว่า หลวงพ่อไม่ได้ยินดีในกามคุณตั้งแต่ก่อนบวช เมื่อท่านอายุครบบวช บิดามารดาท่านจึงได้จัดการอุปสมบทให้ แต่ท่านได้พูดกับบิดามารดาว่า ถ้าจะบวชให้ตน ขอให้บวชกันที่วัดไม่ให้จัดพิธีใหญ่โต ไม่ต้องมีการแห่แหนให้เปลืองเงินเปลืองทอง โดยท่านให้เหตุผลของครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ขวดและอาจารย์ดำ พระเทศก็ต้องรู้จักเวลา ผู้ศรัทธาก็ต้องรู้จักกำลัง บิดามารดาท่านจึงได้พาไปหาอุปัชฌาย์คือ พระชัยนาถมุนีจัดการโกนหัวบวชให้ มีหลวงพ่อปาเป็นพระกรรมวาจารย์ พระอาจารย์หริ่งเป็นอนุวาจารย์ บวชเมื่อวันที่ ห้า เดือนกรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที อายุ ยี่สิบ ปี ณ วัดโบสถ์ตำบลโพงาม อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท มีฉายาว่า ชุตินทโร แปลว่าโลกนี้มีแต่ความวุ่นวายของโลก หนักไปด้วยกิเลสตัณหา คือโลภโกรธหลง ทั้งสิ้น ถ้าผู้ใดตัดกิเลสตัณหาได้ก็จะถึงซึ่งฝั่งพระนิพพาน เมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้ว ก็กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแค ตอนนั้นหลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ พระกวยชุตินทโรจึงหัดเทศเวสสันดชา ดก กันกุมาร ทานกันในแถบนั้น สมัยนั้นไม่มีใครสู้ท่านได้เลย ท่านเทศแหล่หญิงไม่กล่าวถึงพระนางมัตสี และเทศแหล่ชายไม้กล่าวถึงพระเวสสันดรต้องไปอยู่ป่าหิมพานต์ ถ้าไม่มีพระนางมัตสี ตามเสด็จไปด้วยก็จะเป็นชายไม้ ส่วนพระนางมัทรีก็จะเป็นหญิงม่าย ท่านเทศแหล่ถึงการเป็นหญิงไม่ชายม่าย มีแต่คนนินทาว่าร้ายคงจะไม่ดีสามีถึงทิ้ง ครั้นแต่งตัวคนเขาก็ว่าอยากจะมีผัวจนตัวสั่น ครั้นไม่แต่งตัวคนเขาก็ว่ารูปร่างขี้ริ้วขี้เหร่ สามีถึงได้ทิ้ง ส่วนชายไม่นั้นก็น่าสงสาร มีแต่คนเขาว่าคงจะไม่ดีมีถึงได้ทิ้ง คงจะเป็นคนเกเรเป็นนักเลงสุราหรือนักเลงการพนันจะอยู่จะกินก็อดอดอยากอยาก ลูกเต้าหรือก็ขมุกขมอม บ้านก็ผุก็พังเพราะขาดกำลังใจ ท่านแหละขนาดหญิงไม่ชายไม้ ไม่อาจนั่งฟังบนศาลา ต้องหลบไปแอบฟังที่ใต้ต้นไม้ บางคนนั่งน้ำตาไหลเป็นทาง บางคนร้องไห้โฮ ชื่อเสียงของท่านเทศทานกันนั้นโด่งดังมาก แต่กันอื่นๆหลวงพ่อก็เทศไม่ดีนัก เพราะการเทศเวสสันดรชาดกนั้น พระนักเทศก็ต้องตลกขนอง ปัจจุบันใบลานในการเทศของท่านยังอยู่ที่วัด หลวงพ่อเขียนไว้ว่าพระกวยสร้างถวาย แล้วตอกตรารูปสิงห์ชูคอเอาไว้